ข้าวนะคะ แม่เขาแกงส้มกะหล่ำปีนี่ ปลาสลิดไข่เต็มท้อง มีไข่นี่ แล้วก็ไข่ต้ม
มึงไม่กินเหรอ
นี่ ฮะ
มึงไม่กิน
ให้ยายกินก่อน
ไม่ค่อยหิวอะ
อ่ะ แกะปลาให้เธอ อุ้ยไข่ปลานะคะ เนื้อปลา
แล้วมากแกงเผ็ด
อืมไม่เผ็ดหรอก แม่เขาใส่น้ำพริกหน่อยเดียว ไข่ต้ม อืมกินไข่ต้มเล่นไปหน่อยดิ
อืม
เดี๋ยวช้อนวางเออไข่ต้ม บำรุงร่างกาย
จิ้มน้ำปลา
ไม่ได้จิ้มครับจะจิ้มเหรอ
อืม
อ่ะให้นิดเดียวนะไตยังปกติอยู่ได้หน่อยอ่ะพอ เออ
ไม่เค็ม
ฮะ ไม่เค็มดีแล้วไม่ต้องเค็มมากยาย
อืม
อ้าวไม่ได้ถึงก็จะเอาตักน้ำปลาอย่างนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเป็นโรค เค็มมากเอ้าเหยาะนิดหน่อยพออย่าไปกินเค็มเยอะไม่ได้ แม่จะตักน้ำปลาสดนี่มันไม่ได้นะ ให้เหยาะนิดนึงได้ เออน่ะ เนื้อปลาเนี่ย บี้ให้
แต่มาก
ปลาเหรอ
แล้วอิ่ม
เดี๋ยวอิ่ม
เอาทีละหน่อย
เอาทีละหน่อย กินปลาเยอะๆดียาย มีก้างพื้นท้องมันมีก้างเดี๋ยวก่อน แกงส้มนะคะ
นี่เยอะแล้วข้าว
นี่ก็เยอะแล้วใช่ไหม
อืม
กินปลาด้วย
ซดน้ำ
อืมสดปลา อืม ดีไหม ไข่ต้ม จิ้มน้ำปลาให้แล้วหน่อยนึงอืม
อืม
อ่ะอ่ะจิ้มน้ำปลาให้แล้ว
เออเดี๋ยวก่อนเอาไม่หมดปาก
อืม ยังไม่หมดปาก ช้าช้า ช้าช้าๆกินช้าๆได้ได้พาเล่มงามเนาะ อืม เออ
ถ้าเคี้ยวไม่ผล
แกงส้ม เคี้ยวไม่ป่นค่อยๆใจเย็นๆไปเรื่อยๆเปื่อยๆสิคะ อืมกินไข่ต้มกับปลาข้าวหน่อยนึงเออตักอืม นี่นะคะทุกคน อืม
ไม่เอาแล้วนะข้าวอะพอ
ไม่เอาข้าวแล้วเหรอไม่เป็นไรกินไข่เดี๋ยวตักให้ยาย
อืม
ต้องตัก
ไม่เอาอย่าเพิ่งเอาไข่ไข่กินยังอยู่ในปากนี่
เอาเอา
ไข่ยังอยู่
<laughs> ก็ยายจะเอาข้าวอย่างเดียวอะ <laughs> อืมคำนี้ต้องไข่ละอืม
กินข้าว อืม
กินไข่ได้ครึ่งลูกก็โอเค
อืม
ไข่ก็ปลาเออ
นั่นแหละ
ไข่ก็ปลานะคะ อืม
เดี๋ยวซดน้ำเลย
อ่ะสดน้ำอ่ะ นั่น นั่นเป็นไง
ชื่นใจ
ชื่นใจเออ ข้าวไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาอย่าเพิ่ง ถ้าเอาอย่าบอก
จะเอาเดี๋ยวบอก อืม อร่อยไหม เอาไข่อีกหน่อยเนาะ
ไม่เอาแล้ว
อีกคำนึง
อืม
ข้าวน้อยอ่ะงั้นไข่คำนึง
อืม
อืม อืมอืม กินไข่อะยายบำรุงหัวเข่าจะได้ไม่เจ็บเข่า
อืม
รู้ไหมแล้วอืมอืม กินข้าวกันนะคะ
เดี๋ยว
อ้าว
เอาข้าวเอาข้าวข้าวหมดปากไข่ยังอยู่เลยเนี่ย
เออเออเอาตามใจ อืมแต่คำนี้ต้องกินนะไข่อะเอ้า
อ่าเนี่ยไว้ก่อนอย่าไปทิ้ง กินข้าว
อืมคำนี้ต้องกินไข่นะเอา
อืม
ไข่กับปลา ต้องคอยจัดแจงนี่ทุกคน ไม่ค่อยจัดแจงก็จะไม่ค่อยกินกับข้าวยายอ่ะ ฉันก็ต้องคอยจัดแจงให้ ใช่ไหมดีไหม คอยจัดแจงให้แบบนี้ อืม นี่นะคะวันนี้เปลี่ยนจานให้ จานลูกนั้นไม่ว่าง <laughs> เขาเอาจานยายไปใช้กันแต่ก็ แขกแขกเขามาเขากินข้าวกันเขาเอาเอากระมังยายกันทุกคนไอเราจะไปบอกว่าอันนั้นของยายอย่านะอะไรก็ไม่ได้นะทุกคนเนาะก็ต้องปล่อยเขา เลยยายก็เลยต้องเอาลูกนี้ <laughs>
อืมเอาละ
เออเออเอาละกินไข่ให้หมดไหม ฮะ
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวออก
จะได้หมดลูกไข่เหลือแค่นี้เนี่ย ฮะ
อืม
เอาไข่ไหม
เดี๋ยวกินนี่ก่อน
เออ ข้าวไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาข้าวเพิ่มใช่ไหม
อืม
อืม โอเค อ่ะกินข้าวอิ่มแล้วก็ร้องเพลงหน่อยสิ
ร้องเพลงอะไร
ลงเรือน้อยลอยวนน่ะ
ลงเรือน้อยลอยวน ตามใจชนห้วยลอยมีทั้งบัวตูมบัวบานเก็บใบไว้การงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ
ชื่นใจ
ดอกบัว
หมายถึงดอกบัวตูมก่อน
ลืมเลย
ฉันก็ร้องไม่ค่อยได้อกใบสะท้อน
<laughs> ลืม
อะไรนะ
ลืม
ลืมฉันก็ลืมลงลึกลงขึ้นต้นใหม่ดิ
โอ้
ลงเรือน้อยลอยวน
ลงเรือน้อยลอยวน
เออ
ตามใจชนห้วยละหอยมีช้างบัวตูมบัวบานเก็บใบไว้การงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ
ห้วยละ บัวตูมบัวบาน งานงามตา ชื่นใจ
ด้วยไง
<laughs> ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้
ลืมแก
ได้แค่นี้เออไม่เป็นไรแค่นี้ก็ดีแล้วร้องได้แค่นี้เหรออ่ะทิ้งโนงมั่งทิ้งโนง
ลืม ลืม ทิ้งนงนงนงมาลูกทิ้งโคงมันจับลังคา
วันนี้กินข้าวอิ่มแล้วมีแรง
ลันโนโพเพมาเล่นจะเอกยายก็มา
เออ สาวเอ๋ยจะอ่อนลำสวย
อาพี่มา ลำด้วยนะน้องอย่ามวยหน้าเมินรักแล้วอย่าเมินหน้านี่ เฮ้ยจีบ
เฮ้ยจิ บาละเนอเฮ้ย
มาละเนอเฮ้ยละเฮ้ยจีบ
เฮ้ยจิ บาละเนอ
มาละเนอ
นั่นดอกอะไร
ฮัดไว้เหนือหู
ฉันอยากจะรู
ฉันอยากจะรู้้ให้ดอกไม้นั้น ส่งกลิ่นหอมเย็นหรือจะเป็นมาลิวันหอมดอกไม้นั้นขอให้ฉันได้ไหมเธอ
มาลีวัน ไก่งาม
ไก่งามยามจะบิน
ทำท่าบินด้วย
หากินหากินไก่ลัง
<laughs> หากินไก่ลัง
นานนานหันหน้ามามองเขามีเจ้าของจองแล้วหรือยังเขามีเจ้าของจองแล้วหรือยัง
ยังจ้ายังจ้า
โอ้ยยังว่าเหนื่อย
ยังเหนื่อยเออพักผ่อนได้บริหารปอดบริหารสมองไปแล้วใช่ไหม
เหนื่อย เออ
ชื่นใจไหม กินข้าวอิ่มแล้วร้องเพลงชื่นใจสดชื่นเดี๋ยวก็กินยา
อ๋อ
กินยาแล้วก็นอนพักผ่อน แล้วเดี๋ยวกินทุเรียน ให้สายๆอีกน้อยบ่ายๆแล้วกันกินทุเรียนกินไหมทุเรียนอ่ะ ยายไม่ชอบกินใช่ไหมทุเรียนอ่ะ
ชอบ
ชอบไหมใครมา
ไปเลยแล้ว
ใครเหรอ
ใครลูกไปนู่นนะ
เหรอโอ้โหใครอยู่นะ ขี่รถเข้าไปเหรอ
มอง
มองด้วยเหรอ
มอง
โอ้โหใครเว้ย ใครกันแน่ เออ
สาวเอ๋ยจะอ่อนลำสวยพี่มา
ยายแก้ว
ลำด้วยนะน้องอย่ามวย
อย่าหมวยหน้าเมิน
หน้าเมินรักแล้วอย่าเมินหน้านี่ล่ะเฮ้ยจิน
เฮ้ยจิน บาละเนอเฮ้ยลาเฮ้ยจิ
มาละเนเฮ้ยละเฮ้ยจิน
นบาละเนอ
ละเน
คอแห้ง
คอแห้งคอแห้งเป็นผง ชมยงขอน้ำกินทีน้ำบ่อฉันก
ฉันก็
็
ไม่เอา
ไม่เอา น้ำบ่อฉันก็ไม่เอา
น้ำบ่อฉันก็ไม่เอาจะเอาอะไร
จะเอาน้ำเหล้าสาม